ตะกรุดโทนมหาอุด เทพเจ้าแห่งมะตะวอนะครับ สวัสดีครับ ผมกรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือทักทายมาใน LINE หรือว่าเบอร์โทร 0625925681 นะครับ ผมกรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากนะครับ มุมภาพก็จะเป็นร้านกรเมืองตาก 1 กรเมืองตาก 2 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับช็อตเด็ดๆนะครับ ของดีของมงคล ของเมตตานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีลูกค้าต่างประเทศลูกค้าในประเทศนะครับ ทุกท่านนะครับ วัตถุมงคลช่วงนี้ออกไปต่างประเทศเยอะเลยนะครับ วันนี้มานำเสนอตะกรุดโทนครูบาสร้อยนะครับ เทพเจ้าแห่งมะตะวอ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ชายแดน ของจังหวัดตากนะครับ ท่านจะเป็นสายเหนียวคงกระพันมหาอุดหยุดปืนนะครับ นี้ตะกรุดโทน ได้มาจากลุงผมนะครับ ท่านไป ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ชายแดนนะครับ ท่าสองยางอยู่ตรง ท่านจะไป อยู่ในวัดด้วยครับ แล้วก็ได้รับมอบมาจากหลวงพ่อได้2ดอกนะครับ ตะกรุดโทนชุดนี้นะครับ ให้เพื่อนทหารไป1ดอก แล้วก็ มอบให้ผลมา1ดอก แล้วก็ลุงตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ไปขึ้นสวรรค์แล้วครับ สมบัติท่านเก็บไว้นี่ครับ ท่านได้เล่าว่า ตอนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่วัดท่าสองยางนะครับ RPG อย่างเงี้ยครับ ยิงเข้ามา ของฝั่งพม่ากะเหรี่ยงรบกันอย่างนี้ แล้วก็ยิงเข้ามา คือถ้าบางลูก ไม่ได้เข้าในวัดนะครับ ตกอยู่ข้างกำแพงวัดเฉยๆครับ ไม่ได้เข้ามา ถ้าเข้ามาในวัด ก็จะไม่แตกครับ จมดินฝังหัวไว้ครับ เหมือนคล้ายๆแบบ ดินมันเหนียวอย่างเงี้ยครับ ยุบลงไปตกมาแค่นั้นไม่แตกครับ ถือว่าท่านนี้สุดยอดมาก หลวงพ่อจะคุมลงคาถาคุมไว้ครอบบริเวณวัดไว้นะครับ คนก็จะมาหลบอยู่ในวัดกันเยอะนะครับ ตอนที่เวลาถึงเวลารบกันอย่างเงี้ย กะเหรี่ยงกับพม่ารบกันครับ คนทหารไทยต้องไปปกป้องรักษาดินแดนนะครับ ถือว่าดอกนี้ไม่ธรรมดาครับ ตะกรุดโทนของครูบาสร้อยนะครับ แล้วก็ได้มีผ้ายันอีกผืนหนึ่งเป็นใส่กรอบไว้ในร้านแต่ไม่ได้ จะค่อนข้างจะไร้ยากนิดหนึ่งนะครับ จะมีรอยจานนะครับตัว เป็นรอยจานเหมือนจานยันสาลิกานะครับ คือจะยาวด้วยครับดอกนี้ คือยาวในที่นี้คือแบบ ม้วนเยอะครับดูค่อนข้างเยอะหนามากอาจจะเป็นสองกษัตริย์นะครับ ยันของท่านนี่นะฮะ หนาบึกเลยครับ หนักปึ๊ก เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับลูกค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทุกวันนี้ออกนอกประเทศเยอะมากครับวัตถุมงคล สายเหนียวในต่างประเทศชอบมากครับ หลวงครูบาสร้อยได้ทำเป็นผ้าผงก็มีเป็นเหรียญก็มีหลายรุ่นมากนะครับแต่ตะกรุดโทนค่อนข้างหายากครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับร้าน ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆช็อตเด็ดๆนะครับ พระเครื่องเครื่องรางนะครับ หรือว่า ท่านอาจจะรอ ทั้งชีวิตนะครับ บางคนก็เก็บไว้ในบ้านในเรือนไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับนี่นะฮะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมกรเมืองตากนะครับ สวัสดีครับ เบอร์โทรจะทิ้งไว้ในกระทู้ นะครับผมสวัสดีครับ